ขอเซลฟี่ขอเซลฟี่ครับผม
เดี๋ยวกันย่างกันไป
เดี๋ยววัน เดี๋ยววันเอาคนไปขึ้นขึ้นไปส่งที่วัดเพราะว่าหลายคนเดินลงมาจะให้นั่งรถขึ้นกลับขึ้นไปนะครับเพราะรถตู้รถอะไรอยู่ที่นี่เนาะ บอกว่าคนที่เดินลงมา สำหรับท่านที่เดินลงมาจากวัดนะครับนะเดี๋ยวผมให้รถปิกอัพที่เรา ท้ายกระบะว่างแล้วเนาะเดี๋ยวขึ้นท้ายกระบะไปแล้วก็ให้วิ่งขึ้นไปส่งนะครับนะเพราะว่าทางเดินขึ้นค่อนข้างชัน นะครับเดี๋ยวจะหกล้มเอา มีรถของค้ำคูณนะครับหนึ่งคันนะครับมีพลังบุญนะครับสีขาวหนึ่งคันเด้อแล้วก็ ครับผมเอ่อยกยกไปเลยครับผม แล้วก็มีรถของพ่อฟื้นนะครับใครที่เดินลงมาเมื่อเช้าขึ้นรถเลยครับ ใครที่เดินลงมาเมื่อเช้าขึ้นรถเลยเด้อ ทิมไปนี่เด้บอกกลับทิมเด้ <laughs> บ่มีคนไปส่งเด้
โอ้ขอกินมะขาม
อ่ะ ปิดท้ายด้วยเก้าเก้าเก้าปิดกระบะด้วยเดี๋ยวต้อง
ไอ้กูรจะเมียนะกูร
มันเมียนเลย
มันเมียนแต่ทำพวกกูร
บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย ไปสิ บ๊ายบายส่งส่งขึ้นรถ
ไกลเนาะบอก
ฮะ
ไกลเนาะ เกี่ยวเนาะ
เอ่อพ่อผู้ใหญ่ครับมีคนทวงมะขามมาสั่น อ๋อมะขามไม่จอดรออยู่วัดแล้ว
เอาอีหยังอะนะ คันหนึ่งถอยคันหนึ่งไปหนา
อ่าลูกพี่ลูกพี่จอดก่อนให้เขาอวยก่อนครับลูกพี่ ลูกพี่เดี๋ยวให้เขาอวยก่อน ใจเย็น <laughs> แทงซ้ายสุดตัวแทงซ้ายสุดตัว
เซอร์เป็นตาแน่ใช่ไหม
ไม่แทงซ้ายไปล่ะ
มันฝุ่นไหมเนาะเนี่ย
ไม่แทงซ้ายลงแล้วก็เลี้ยวออกแหม
สวัสดีครับผม
เดี๋ยว ไปหน้าก่อนหน่อยนึง เออ โอเค ฮักเบิร์ดเลยฮักให้เบิร์ด อ๋อครับผม เอ่อท่านใดที่เอฟมะขามไว้นะครับ นะอยู่ลานจอดรถนะครับผม ท่านใดที่เอฟมะขามไว้กรุณาโอนด้วยนะ เอฟทิ้งเอฟขว้างไม่ได้นะครับเอฟต้องโอนด้วย อ๋อ โอ้ยเนาะ บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย ไป
เนี่ย
ต้องบอกว่ามะขามที่นี่หวานหวานจ้ะ บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
เดี๋ยวนั่งดี เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ไปซื้อให้
เบิดไป บ๊ายบายครับ บ๊ายบายจ้า เดินทางปลอดภัยจ้า นะครับเดือนหน้าฟ้าใหม่มาใหม่เด้อพร้อมต้นผ้าป่าเด้อ
ไม่อะไร
เดือนไหนนะ
เดินหน้า
แล้วผมกลับคันไหน
เสียงขึ้นมาพี่แล้ว
เอาลำโพงอยู่นี่เนาะ
เดี๋ยว
โอ้ยรถตอนนี้ล่ะ ไหนครับวะ
โอ้ โห เดี๋ยวฝากระโปรง
ลำโพงอยู่นี่ไม่อยู่นู่น
เงียบแล้ว
ครับ
ยังอยู่อีกเหรอ
เป็นไรไหม
ปิดแล้ว
เบียร์ซีอนุน้อง เอ๋อ่ะ ปูปูเกือบปืนแล้ว ปูเกือบปืนแล้ว หยกรู้เรื่องปืนตกเตาลี่เนี่ย
นาย นายสองคนนี้คุยกันแล้วคนอื่นไม่รู้เรื่องเลย
อ๋อบอกหิวกินไอ้เม็ดมะขามคั่ว ร้อน
แล้วก็เอาไปแช่น้ำแบบนี้
เออนั่นแหละอร่อยไม่ต้องแช่น้ำอันนี้คั่วใหม่ๆเลย
ได้ยินอะไรกูกูอะไรตกใจหมดเลย โอ้โห
เอาแล้ว
โอ้โหมะขามเต็มโต๊ะเลย
ใส่วัด โอ้ทำไมลูกมันดกจังอ่ะ
โอ้โหโอ้โห
อืม
อืม
ไปพี่เสือโดนลงไปเผื่อเรากลับได้หลายหลายหลายโลเลย
เด้อ
นั่งเลย
ไม่ได้เด้อไม่ได้เด้อ
ไม่ได้ออกจากหมู่บ้าน
เออเดี๋ยวเขาพบ
ดูดิทำไมลูกมันดกจัง
โอ้โหดูสิ อืม
อ๋อนี่ไปส่งคนที่อยู่รถอยู่วัด
โอ้ยถ้าขี่กระบะกลับนี่หัวแดงหมดเลย
โอ้ดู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 
ยืนเจ็ดหนักนี่
นู่นฝั่งนู้นพี่แอนนู่น
ดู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 เจ้ามะขามหวานลูก อืมแล้วดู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 
ได้แต่มอง
พี่เสือวางหรือยัง
ได้แต่มอง
แต่ก็
ลงแล้วป่ะ
อะไร
ไม่ได้ได
ไม่ได้
้
อ๋อ
ได้แต่มอง
แบตหมดผมครับ
อืม
แต่ก็เก็บไม่ได้ไม่ใช่ของเรา
ไม่มีไหม
ไม่ได้ <laughs> อย่าไปเก็บของเขา ต้องซื้อ ช่วยเขาซื้อลูก เพราะว่าเขาปลูกไว้ขายต้นนอนเขาดีเดี๋ยวเดี๋ยวลุงจะพาไปเก็บสตรอเบอรี่กินในสวน
เย้อยากกินสตรอเบอรี่
เอ อเดี๋ยวลุงจะพาไปเก็บสตรอเบอรี่
อยากกินสตรอเบอรี่อยากกินสตรอเบอรี่
บอกน้องน้ำมนต์ไปแล้ว น้ำมนต์ว่าพ่อพ่ออยากกินสตรอเบอรี่ เออลุงบอกว่าเดี๋ยวจะไปเก็บเดี๋ยวจะพาไปเก็บในสวนกินเลย
อะไรอ่ะ
แต่แต่ว่ามันต้องมีอะไร
เออ
อากาปิดแน่นหรือยังกระโปรงเนี่ย
โอ้โหโอ้โหโอ้
โอ้ ฝากระโปรงปิดแน่นยัง
โอ้เร็วเร็ว
เอา
เร็วเร็วโอ้ย
เอากระปิดปิดแล้วแต่บัวมันสิแน่นหรือยัง
เออ เออ
มันที่ลมอีหลีมันเลยพยายามจะ
เดี๋ยวมันขึ้นไง
พยายามจะพิงกระโปรงรถ
โอ้ โอ้ตายแล้วตายแล้ว
โอ้ยแค่นี้หัวก็แดงแล้วนี่
โอ้ ไม่เป็นไรเย็นนี้สระผมพอดีเลย
เมื่อเช้าเนี่ยไม่เห็นอะไรเลย เห็นแต่ไฟที่กระพริบของรถ
อืม
แยก
พอพอดีเก็บภาพบนรถใบบุญไง
แยก แยก ใส่แหวนไหม
ที่แบบคนรถขับตามฝุ่น
อืม
ใส่แหวนไหม
โอ้ใส่แหวนไหมใส่ตรงไหนลูก
ก็ใส่ตรงนั้น
เอามา อ่ะจับดีๆจับดีๆขึ้นแล้วขึ้นอีกแล้ว
นี่ไง
ขึ้นแล้วขึ้นวัดแล้วตอนนี้
ทำไมมันแห้งแล้งจังเลย
ต้องจับหรอก ไม่หล่นหรอก ถ้าหล่นก็ต้องหล่นลงบ่อ
ที่นี่มันมันกันมันมันกันดารเลย
เนี่ยระวังเหล็กนะ
ใช่อันนี้มันกะละแมกะละแมติดตูดกล้วยหมดเลยกะละแม
เออ ว่าสั่งว่า
มันไม่ติดตูดมันจะติดฟันนะสิ
อืม
ถ้าติดตูด
อืม เอาใหม่ดิเอาใหม่อีกรอบหนึ่ง เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง
กะละแมติดตูด
อืม
ติดตูดติดตูดกะละแม
อ่า โอ้เอ้ยจะพูดตามเป็นไหมเนี่ย อะไรนะ
กะละแมติดตูด
กะกะละแมติดตูดกล้วยกล้วยกล้วยติดตูดติดตูดกะละแม
กะละแม
เออ
เอ้ย
ค่ะตรงนี้มีสัญญาณ
ต่อต้นลงหรือยังเนาะ
เขาบอกว่าตรงนี้มีสัญญาณ
โอ้
ไม่น่าเขามาโหลดคลิปกันอยู่ตรงนี้
แต่แม่ปลาบู เออรถบาต้นยังอยู่โอเค อ่าแล้วบาต้นหายไปไหนหรือว่าไปนอนอยู่ข้างล่างหรือเปล่า
นู้นอยู่นู้นอยู่ที่รถลุง
อ่ะ เอายกขาขึ้นติดยังไงเนี่ย ติดขาก็ เฮ้ย ไอ้ทำไมไม่มาขามใครขโมยมา เดี๋ยว เดี๋ยวให้ลุงอุ้มลง
เออไอ้เสื้อลุงเสื้อป้าอยู่ไหน
อยู่ในรถ
เสื้อเสื้อ
ทำไม
เดี๋ยวรถเขามาถอยอีก
ไม่อยู่กับพี่ต้าเด้อ ไม่ชมพู เออมาถ่ายรูปกับวิวให้ในนั้นเนี่ยสวยมากเลย
ไปยืนบนยอดเนี่ย ยืนบนตอไม้
โอ้หาเรื่องให้เรานะเนี่ย
นั่นแหละตรงนั้นแหละยืนบนตอไม้อะสวย ยืนแล้วยกขาข้างหนึ่ง
แล้วก็ถีบเราใช่ไหม
มายืนข้างบนแล้วก็ปล่อยขาข้างหนึ่งนะ หูบอหูบอ ยืนข้างบนสองขาเลยแล้วก็ปล่อยขาข้างหนึ่งออกงานแหละ ยกขึ้นเลยยกขึ้น ยกขึ้นกลางออกกลางออกเป็นตัวทีอ่ะ
ยกขึ้นไม่ใช่ให้โดดขึ้น
ตัว L เป็นตัว L เลยตัว V ก็ได้ตัว V เออนั่นแหละ นั่นแหละ อ้าว
อะไรอะ
ลูกอะไรอ่ะ
มะม่วงหาวมะนาวโห่